พรบกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ วันนี้รู้สึกมีความยินดีมากนะคะ ที่จะพาสาวๆน้องๆของเราเนี่ยมาแสดงจุดยืนตรงนี้ค่ะ
ก็จริงๆก็ต้องฝากกับทางรัฐบาลเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีผลมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าพวกท่านคือความหวังของพวกเราค่ะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีกฎหมายอีกตัวหนึ่งคือกฎหมายรับรองเพศและคำนำหน้าตามสมัครใจนะคะซึ่งนั่นหมายถึงว่าบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นสามารถที่จะใช้คำนำหน้าตามเจตจำนงจำไว้เลยนะคะตามเจตจำนงคือไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการแพทย์ใดๆเราให้สิทธินั้นกับบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนข้ามเพศไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เพศกำกวมและไม่ว่าบุคคลที่ไม่นิยามตัวตนว่าเป็นชายเป็นหญิงเราให้ทุกสิทธิ์ค่ะ ค่ะนอกจากสมรสเท่าเทียมนอกจากรับรองเพศคำนำหน้านามแล้วตอนนี้นะคะเรากำลังทำจะหยิบกฎหมายของภาคประชาชนขึ้นมาคือการขจัดเลือกปฏิบัตินะคะกลุ่มคนข้ามเพศเป็นกลุ่มคนหนึ่งที่ถูกเลือกปฏิบัติให้ไม่เข้าถึงงานถูกเลือกปฏิบัติด้วยความเกลียดกลัวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องขจัดเลือกปฏิบัติเรามีนโยบายเกี่ยวกับตำรวจหญิงนะคะเพื่อให้พื้นที่ตำรวจเนี่ย เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับคนทุกเพศนะคะ
ค่ะวันนี้เดินทางมายื่นหนังสือให้กับคุณพันธ์เป็นยังไงบ้างคะก่อนว่าจะเปลี่ยน
ค่ะ ก็ในนามผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Trans Thailand นะคะ ปีนี้เรามีความยินดีมากนะคะ ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงจุดยืนในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะคะ ซึ่ง Miss Trans Thailand เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งเลยในกลุ่มคนนะคะ ที่มีผลโดยตรงในเรื่องของทางพรบกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ วันนี้รู้สึกมีความยินดีมากนะคะ ที่จะพาสาวๆน้องๆของเราเนี่ยมาแสดงจุดยืนตรงนี้ค่ะ
การยื่นหนังสือในวันนี้มันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนคะในมุมมองของเรา
ตุ้มรอ
เราต้องถาม น้องตุ้มเลยดีกว่า
ก็จริงๆก็ต้องฝากกับทางรัฐบาลเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีผลมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าพวกท่านคือความหวังของพวกเราค่ะ
คุณท่านค่ะเห็นหนังสือแล้วมันจะพอเป็นไปได้ไหมคะ หรือว่ายังไง
เรื่องอะไรนะคะ
กับการเห็นหนังสือแล้วมันจะแบบพอจะเป็นไปได้ไหมคะ
อ๋อสำหรับตอนนี้นะคะกฎหมายเรื่องสมรสเท่าเทียมเราผลักดันต่อแน่นอนนะคะโดยที่ไม่ต้องเริ่มใหม่เพื่อให้คนทุกเพศนั้นได้สิทธิ์ได้สวัสดิการและได้ศักดิ์ศรีของความเท่าเทียมและที่สำคัญนะคะสำหรับเวทีทรานส์นะคะพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีกฎหมายอีกตัวหนึ่งคือกฎหมายรับรองเพศและคำนำหน้าตามสมัครใจนะคะซึ่งนั่นหมายถึงว่าบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นสามารถที่จะใช้คำนำหน้าตามเจตจำนง จำไว้เลยนะคะ ตามเจตจำนงคือไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการแพทย์ใดๆ เราให้สิทธินั้นกับบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนข้ามเพศ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เพศกำกวม และไม่ว่าบุคคลที่ไม่นิยามตัวตนว่าเป็นชายเป็นหญิง เราให้ทุกสิทธิ์ค่ะ
ถ้าเกิดว่ากฎหมายนี้ร่างผ่านนะคะเราจะได้เห็นกฎหมายนี้จริงๆจังๆจะได้ใช้กันประมาณช่วงไหนอะคะ
คิดว่ากฎหมายรับรองเพศกับคำนำหน้านามจะยื่นในหนึ่งร้อยวันแรกนะคะ เป็นเป้าหมายเลยในหนึ่งร้อยวันแรก ซึ่งในการพิจารณาก็อาจจะใช้เวลาในกระบวนการประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะคะ แต่คิดว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายในสภาชุดนี้กฎหมายนี้ได้ประกาศใช้แน่นอนค่ะ
พี่แจ๊คได้ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบชื่นใจไหมคะ
อย่างน้อยเนาะเราเป็นหนึ่งในฟันเฟืองหนึ่งที่ ทำเวทีนี้ขึ้นมาไม่ว่าเวที Miss Trans หรือ Miss Surgery Thailand ซึ่งคุณหมอเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของประเทศไทย และพวกเราเป็นหนึ่งใน กลุ่มคนที่อยากส่งเสริมความเท่าเทียมตรงนี้ และสิ่งที่เรารับรู้ในขณะที่ผู้เข้าประกวดมาบอกเราว่าปัญหาในการใช้ชีวิตของพวกเขาคืออะไร อย่างการที่เขาเดินทางไปต่างประเทศเขาบอกว่า นี่แหละคือปัญหาหนึ่ง เพราะคำหน้านามของเขายังเป็นคำว่านายอยู่ แต่ เพศที่เขาเพศสภาพของเขาอะมันไม่ตรงกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพาสปอร์ตเนี่ยค่ะนี่คือหมุดหมายหนึ่งของเวที Miss Surgery และ Miss Trans Thailand ที่อยากสิ่งนี้ให้เกิด วันนี้เราเลยมาณตรงนี้ในวันเป็นวันเฉลิมฉลองแห่ง Pride Month เนาะและวันนี้ บุคคลที่เป็นตัวแทนของพวกเราก็คือสส ที่จะ ผลักดันร่างกฎหมายนี้ให้ผ่านไปได้ และกฎหมายที่มันก็ยังทำอยู่อย่างน้อยมีคนที่เป็นตัวแทนของพวกเราเนี่ย วันนี้เราจะมาบอกถึงเจตจำนงถึงหมุดหมายที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นในสังคมครับ
ก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะ เมื่อกฎหมายเข้าสู่สภานะคะ คงต้องเรียนเชิญ บางท่านเข้ามาร่วมกันทำงานเพื่อทำให้กฎหมายออกมารอบด้านมากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากกฎหมายความเท่าเทียมและสมรสเท่าเทียมแล้ว เรามีการวางความเท่าเทียมอื่นๆอีกไหมคะ เช่นแบบด้านอื่นๆนะคะมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะนอกจากสมรสเท่าเทียมนอกจากรับรองเพศคำนำหน้านามแล้วตอนนี้นะคะเรากำลังทำจะหยิบกฎหมายของภาคประชาชนขึ้นมาคือการขจัดเลือกปฏิบัตินะคะกลุ่มคนข้ามเพศเป็นกลุ่มคนหนึ่งที่ถูกเลือกปฏิบัติให้ไม่เข้าถึงงานถูกเลือกปฏิบัติด้วยความเกลียดกลัวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องขจัดเลือกปฏิบัติเรามีนโยบายเกี่ยวกับตำรวจหญิงนะคะเพื่อให้พื้นที่ตำรวจเนี่ย เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับคนทุกเพศนะคะเคยมีประสบการณ์ที่บางครั้งกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ตำรวจปรากฏว่าก็ไม่ได้รับความเข้าใจและไม่ได้มีความละเอียดอ่อนด้านเพศและซ้ำร้ายยังถูกเลือกปฏิบัติและก็มีคำที่ไม่ควรจะพูดพูดออกมาเราคิดว่าเรื่องนี้มันเรื่องความหลากหลายทางเพศต้องอยู่ในกระบวนการยุติธรรมในทุกมิติเลยค่ะ
ตุ้มคะ ความไม่เท่าเทียมในสังคมที่เราเจอหลักๆ แล้วเราเจอทางด้านไหนบ้างอะคะ
เออจริงๆอย่างที่พี่เจนพูดเมื่อกี้เนาะอย่างตัวตุ้มเองเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าเป็นตุ้มเป็นนักมวยข้ามเพศยุคแรกๆเลยซึ่งเดินทางออกต่างประเทศบ่อยมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตัวตุ้มเองตุ้มแปลงเพศมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดพ่อกับแม่เป็นคนเซ็นยินยอมแล้วก็พ่อกับแม่ยอมรับค่ะแต่เวลาที่ตุ้มไปทำงานเพื่อประเทศชาติต่างประเทศเนี่ยเพราะตุ้มถือว่าตุ้มไปเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ศิลปะประจำชาติไทยของเรา แต่พอที่เราจะผ่านเข้าประเทศเขาผ่าน Immigration หรือว่าตมเนี่ย ยื่นหนังสือพาสปอร์ตไป เขามองมองรูปลักษณ์เราแล้วก็เหมือนเรียกเรียกทุกคนมาว่าจะเอายังไงกับคนนี้ดีจะให้ผ่านหรือไม่ได้ให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ย คือกับสิ่งที่ตุ้มตั้งใจที่จะไปทำน่ะมันทำมันทำให้ตุ้มเหมือนบั่นทอน พละกำลังตุ้มลงไปมากเลยฉันมาทำเพื่อประเทศไทย แต่สิ่งที่ฉันได้คือเหมือนกับฉันโดนประจาน มันเลยเหมือนกับว่าอุ๊ยมันลำบากนะอันเนี้ยเข้าใจน้องๆที่ปัจจุบันที่โดนกันเลยเพราะฉะนั้นตุ้มก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามทำเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกกับกลุ่มเอ่อกลุ่ม แรกๆเลย
คุณหมอคะวันนี้เห็นกระแส คนมากมายค่ะ ร่วมกันมาเป็นพลัง
ค่ะ
ในการแสดงความเท่าเทียมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะโอ้รู้สึกดีใจนะคะ อย่างตัวพี่เองเนี่ยก็อยู่ทางสาธารณสุขเนาะอยู่ทางสาธารณสุขนะคะเอ่อแล้ววันนี้ดีใจมากที่อย่างทีมเอ่อเขาเรียกอะไรนะขบวนของเราได้อยู่ในเอ่อกลุ่มที่ห้าก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความเท่าเทียมทางสาธารณสุขนะคะก็คืออยากจะให้นะคะมีสังคมแล้วก็เอ่อทางผู้ใหญ่กับสาธารณสุขเนี่ยเห็นความสำคัญนะคะในเรื่องของการให้ความเท่าเทียมในการเข้าถึงทางการแพทย์กับบุคคลทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็น LGBTQ หรือ Transgender นะคะอย่างเช่นเราเห็นปัญหาในเรื่องของกลุ่ม Transgender เนี่ยยังมีเขาเรียกการเข้าถึงนะคะระบบ ความรู้ในเรื่องของสาธารณสุขของตนเองเนี่ยที่ยังไม่ถูกต้องหรือยังไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ฮอร์โมนนะคะหรือการดูแลตัวเองนะคะในเรื่องต่างๆนะคะอยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของในทางสาธารณสุขเห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอเดี๋ยวขอถ่ายรูปโชว์เอกสารนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คุณตุ้มเปิดเลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ